เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพาทำ damage 200,000 ถึง 300,000 ภายในช่วงต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็ จะมาบอกวิธีทำยังไงนะครับ อาวุธม่วงทำยังไงอ้าวมีคนถามอาวุธม่วงนะครับ แล้วก็ เกมใช้เวลาเล่นเยอะ คนเวลาน้อยจะเล่นไหวไหม เดี๋ยวจะมีคำตอบให้นะครับ แล้วก็คำถามคือตีไม่ค่อยโดนเพิ่มคิดยังไงสำหรับต้นเกมนะครับ แล้วก็ทำ damage แรงๆยังไง แล้วก็ไม่ได้ส่วนชุดแฟชั่นสวยๆมาหาจากไหน โอเค เดี๋ยวเรื่อง damage ก่อนแล้วกันนะครับ เอาจากเนี้ยก่อนแล้วกันมา ขออนุญาต buff ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ เอา buff เสร็จแล้วเหรอ มันแรงอยู่แล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวมีเราขออนุญาตลองสักทีหนึ่ง ว้าวว้าวว้าวอ่ะ200,000เรียบร้อยครับจุดๆๆนี่200,000แล้วโบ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  เปี้ยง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 โอเคครับอย่างน้อยตอนนี้ก็200,000เรียบร้อยขอทีดิ คือมันไม่ได้ทำกันได้แค่พ่อค้านะครับ อาชีพอื่นก็ทำได้เดี๋ยวจะบอกวิธีทำให้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงต้นเกมเพื่อนๆ damage ได้ถึง200,000เนี่ยมันจะง่ายเลยนะครับ step แรกเลยก็คือทำของครับผม อาวุธม่วงหาจากไหนเพื่อนๆก็กด up เลยครับ นี่ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีอักษรให้ up อยู่แต่ว่ามี up ไปแล้ว เนี่ย เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ขั้นม่วงนะครับ เพื่อนๆก็กด up ขั้นไปเรื่อยๆจาก Doom Axe ก็จะกลายเป็นขั้นม่วงแค่นั้นเองนะครับ งบประมาณน่าจะประมาณ ตอนนี้ของไม่แพงของไม่แพงกดตอนนี้ของถูกนะครับ ประมาณ 50-60 ล้านได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดปล่อยไปก็ของขึ้นก็คงจะแพงนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็คือทำของก็คืออย่างที่บอกอาวุธม่วงครับ แล้วก็ใส่การ์ด แต่จริงๆอ่ะตอนนี้ถ้าไปตีบอสใส่มิโนทอร์ถ้าบอสเป็นขนาดใหญ่จะแรงสุด2ใส่2ใบนะครับ แล้วก็ใส่เป็นพวกเซตฝั่งซ้ายทำบวก12 ให้หมดเลยครับ เพราะว่าบวก12ใช่ไหมจะบวก P damage 4% บวกนู่นบวกนี่บวกเยอะครับโล่ วิธีการหาของนะครับ ตอนนี้อยากให้เร่งเลเวลเพราะว่าเราจะไปรีบใส่ของก็คือ เริ่มมาที่เลเวล70 เห็นไหมครับ เสื้อกับโล่ ต่อไป 80 ก็ 85 มาเอาผ้าคลุมกับรองเท้าใส่ให้ตรงสายนะครับ ถ้าพ่อค้า เดี๋ยวดูให้ครับ ถ้าพ่อค้านี่เลย strength 6เจาะเกาะอันนี้แหละตรงกับพ่อค้าเลยนะครับ แต่ว่า 95 เพราะว่าเราจะต้องเอาประดับเจาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบวก ignore นะครับ พยายามใส่ในช่วงนี้แล้วบวก 12 ฝั่งซ้ายให้หมดแค่นี้ก็จะเก่งโคตรเลยครับ แล้วก็ใส่อาวุธม่วงบวก 10 ก็ได้ สายเติมน้อยก็แบบหมีก็ได้อาวุธม่วงบวก 10 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีงบก็บวก 15 ไปเลย ตอนนี้ขวานยังถูกอยู่นะ ประมาณ 3 ล้านอ่ะ พยายามดึงมาแล้วตีบวก เกมนี้มีตีบวกปลอดภัยนะครับ ตีบวกปลอดภัยก็คือกด refine กดคำว่าแบบปลอดภัยเห็นไหมมันเนี่ยยังมีตีบวก 10 ไป 11 เห็นไหมใช้ขวานทั้งหมด 22 อันก็ดึงตลาดเลย ตกอันละ 3 ล้าน 20 อันก็ 60 ล้าน 2 อันใช่ไหมก็ประมาณ66 ล้าน ก็เผื่อใครชอบแบบปลอดภัยไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเสี่ยงก็จัดไปได้ อย่างที่บอกบวกมีบวกมันลดนะครับ มีของแตกก็ระวังด้วยละกันประมาณนี้ ต่อไปก็ใส่การ์ด อันนี้หมีใส่แบบตีได้ทุกตัว แต่ว่าถ้าเอาแรงจริงไปใส่มิโนโท2ใบดีกว่าครับ แต่มิโนโทดึงไม่ได้นะ ต่อไปเป็นส่วนประดับฝั่ง หมวกฝั่งขวามีใส่เป็น damage 4% นะครับ บวก status 2 หน้ากากใส่ attack 20 แต่ว่าอนาคตมันจะมีหน้ากากน้ำแข็งดีกว่าใส่ไปก่อน ปากนี่จริงๆต้องไปทำนะ มันจะมีบวก attack เยอะ อันนี้ใส่ attack 3% แล้วก็ job ไอตรงพวกนี้ได้มาจากการซื้อกลางฟอนเลยครับ อันนี้ค่า status 2 ซื้อกลางฟอนจากไหน จริงๆเดี๋ยวมันน่าจะมีดีกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้ใส่ไปก่อนนะ มีอะไรก็ใส่ไปก่อน อันนี้แบบสายเติมน้อยนะ คือต้องบอกว่า Open Beta ที่หมีไม่ได้เติมเลย แต่ว่าโค้ด Beta มีเติมทิ้งไว้เหมือนกันนะครับ เลยพอมีเงินสักนิดนึงนะครับ นี่ซื้อที่นี่เลย เราลองดูเลยครับ ชอบอะไร จัดไป อย่าให้เสีย เนี่ยครับ จัดไปได้เลย จริงๆ ตอนโค้ด beta เติม พาร์ทอะมันจะได้ปลาโลมาดีมากเขาออกไปอะก็เลยเบาลงเลยนะครับประมาณนี้ แต่เริ่มมาก็วันที่ 2 วันที่ 3 damage 200,000 ก็ถือว่าเล่นสบายแล้วตอนนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเกมใช้เวลาเล่นเยอะเล่นต่อไปจะไหวเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับขออภัยเพื่อนๆอย่าลืมลงดันด้วย อันนี้ลืมบอก นอกจากลงดันไอ้นี่แล้วอย่าลืมลงไอ้นี่ด้วยครับ ดันกิวสำคัญมาก ดันกิวอยู่ในเจ้าเพื่อนยากนี่ครับ แค่ลงอ่ะเอาเลเวล40 ก็ได้เห็นว่ามันจะได้เฟือง 10 แต่ว่าที่สำคัญคือแต้ม 10,000 ครับไอ้ตรงนี้แหละ แล้วเพื่อนๆทำยังไงให้แรงต่อใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมไปอัพ ให้ตรงสายเรานะ ย้ำว่าต้องตรงสายเรานะครับ อย่างถ้าพ่อค้าก็ไม่มีอะไรก็เอาคายแท็กครับ อัพ 5 จุดเสร็จแล้วก็ ค่อยไปอัพเพิ่มจำนวนรถเข็นแค่นี้ก็บวก damage แค่นี้ก็ตีเป็นล้านแล้วว่ะตอนถ้าอัพเฟืองคมนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วนคำถามยอดฮิตเลยก็คือ อันนี้ชุดหมีหมีก็ซื้อตรงนี้นะ เห็นชุดผู้หญิงมันเอ็กดี คำถามมันคือเกมมันใช้เวลาเล่นเยอะมากครับพี่หมีผมเล่นวันละ10-15 ชั่วโมงเล่นไม่ไหวครับพี่เราจะเล่นต่อไปได้ไหมคำตอบก็คือตอนเอาแบบประสบการณ์ closed beta หมีเลยนะ เล่นหนักจริงๆครับประมาณ2อาทิตย์หลังจาก2อาทิตย์ก็สบายแล้ว มันจะหนักอะไรรู้ไหมก็คือการลงดันนั่นเอง เพื่อนๆจะต้องลงดันให้หมดเลยครับเนี่ยจนกว่าจะจบทุกอย่างอ้าวลงดันเค้กอีกอ้าวตำนานอีกมาโลกบอสแต่จริงๆบอสไม่ต้องลงไปลึกข้างล่างสุดก็ได้นะหลักๆคือ ตอนนี้ขวานพ่อค้าแพงสุดแล้วก็เอาเดวิลลิ่ง5ตัวก็ได้ครับ หรือลองมาก็ดาบดอปเปอร์ส่วนใหญ่มันก็แพงแค่นี้แหละหอคอยจบ100 Oracle คือเราจะต้องผ่านทุกดันให้จบให้หมดถึงเลเวล100ให้หมดเลยครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเล่นสักนิดนึง พอเราจบหมดแล้วมันก็สบายแล้วถูกไหมภายใน2อาทิตย์เสร็จแล้ว เวลา อันนี้ของหมีตอน closed beta ตอนที่หมีแบบผ่านแทบทุกดันแล้วนะ พอเวลาหมีเล่นใช่ป่ะหมีก็ไปฟาร์มประมาณ30นาทีชั่วโมงนึงพอฟาร์มเสร็จแล้วทำไงต่อป่ะ หมีก็กดเลยนะครับ จะไปดันไหนก็คืออะไรครับ ก็กดคำว่ากวาดได้เลยถูกไหมเพราะเราผ่านหมดแล้ว คือจริงๆเกมนี้มันกินเวลาชีวิตก็แค่ว่าเรายังไม่ผ่านดัน หลังจากที่เราผ่านดันจบหมดเรียบร้อยแล้วก็กวาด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 แค่นี้ก็จบแล้ว วันๆแทบไม่ได้ทำอะไรเลยตอนที่หมีเล่น closed beta สรุปให้ฟังเกมนี้ใช้เวลาเล่นเยอะไหมเล่นเยอะประมาณ2อาทิตย์หลังจากนั้นก็สบาย อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเคลียร์ดันเร็วหรือเปล่า ถ้าเกิดเคลียร์ดันไวก็สบายไวแค่นั้นเองครับ แล้วก็หลักๆการเสียเวลาชีวิตอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำสมุดเนี่ยตอนนี้หมีไป21แล้วหลักๆเอาแค่20พอ อันนี้หมีทำไกด์ไปแล้วเพื่อนๆลองไปดูได้วิธีเร่งเลเวลการนักผจญภัยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการฝากการ์ดต้องใช้เวลาทำหมวกทำอะไร แต่ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วมันก็คือจบแล้วเกมนี้แค่นั้นเองครับ ช่วงแรกก็เหนื่อยแน่นอนอะเชื่อหมีเถอะเอาต่อไปเป็นในส่วนตีมอนไม่โดนครับพี่หมีผมมินเหลือเกินเก็บเวลไม่ได้เลยโอเคมานี่เลยเดี๋ยวพาไปบวกฮิตเยอะๆเลยครับ เอาค้างอีกแล้วเอาเครื่องหมีมันจะไหวไหมวะเนี่ย
光明的吗？
อยากได้การ์ดวัวขอสักใบหนึ่งไม่ได้เหรอจะได้ตายตาหลับ โอ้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 คำถาม ตีไม่โดนครับพี่ทำไงเอาอันนี้นี่นะครับบวกการ์ดฮิตเลยนี่ที่ปักเห็นไหมซื้อมาแล้วก็กดฝากเลยครับได้ฮิต5เดี๋ยวบอกให้นะมีอยู่ประมาณ4ใบได้มั้ง โอ้ยอันเดมาต้องดึงครับไม่ได้เลยมีไม่ได้สบายเลย กากเกลื่อนมากกูตอนนี้ เนี่ยเพื่อนๆลองกดดูเลยใบไหนที่มันบวกค่าฮิตเนี่ยเพื่อนๆซื้อไปเลยครับแล้วก็มีอาวุธมี2นี่ที่บัคเนี่ยเห็นไหมบวกฮิต10เห็นไหมครับ เอาให้หมดเลยเพื่อนๆไล่ดูอะไรมีฮิตก็เอามูแนกต้องขอกันหน่อยแล้วครับ แค่นี้ครับหลักๆก็คือซื้อการ์ดไปฝากเอาบวกฮิตแค่นั้นเองแต่ว่า
什么可以研究的吗？
มัมมี่ตะกี้ไม่มีคนขายนี่หว่า ปกติมันต้องมีมัมมี่ด้วยมัมมี่ก็บวกฮิตเราก็ใส่ เอาบุญนะครับ มัมมี่อยู่ไหนคุณมัมมี่ ไอ้บันเดอร์เลอร์นี่ดึงไม่ได้สักทีเลย ยากเย็นเหลือเกิน มิโนทอร์ไม่เคยได้เลยแต่ขึ้น 5M แล้วเห็นไหมจบแน่ๆ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อการ์ดมัมมี่ไปฝากสมุดแล้วก็เอาการ์ดมัมมี่ไปใส่อาวุธครับแค่นั้นแหละตียังไงก็ตีโดนตลอดอีกข้อหนึ่งสำคัญก็คืออัพ dex ครับมีอัพ dex 70เลยเห็นไหมแค่นี้ก็ตีโดนหมดแล้ว จบไปส่วนค่าฮิตนะครับ ต่อไป แฟร์สวยชุดสวยเกมนี้หาจากไหนอันนี้คำถามสาวๆเลยนะไม่ได้เลยโอ้โห อย่าพึ่งค้างครับพี่ชายทั้งหลายนี่เลยของสะสมนี่ครับ ถ้าชุดสวยต้องไปซื้อตรงนี้ครับชุดแฟชั่นคัดสรรนี่เพื่อนๆไล่เลย ชุดสวยเยอะนะเพื่อนๆลองดูครับว่าสไตล์เราชอบอะไรเราก็ลองเลือกดูนะครับเนี่ยกดตรงนี้ดูได้เลยชิงหง นี่โอ้โหมันชุดแต่ กระโปรงแม่งยาวไปหน่อยไม่งั้นถ้าเกิดกระโปรงสั้นนี่หมีซื้อแล้วเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนปีกอันนี้คนถามถ้าเกิดปีกคาโฮเพื่อนๆสามารถดึงในตลาดได้เลยครับทำไมตัวเราวิ่งช้าวะ เราก็จะมีปีกที่ใช้ Eden Coin นะนี่คนไม่รู้เยอะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปสักนิดนึงนะครับ นี่เพื่อนๆกดคำว่า แบบภาพเลยคือว่าค้างนี่เลยปีกคาโฮดึงเลยครับ ต้องดึงให้ได้นะแข่งกับคนเนี่ย52คน ถ้าเกิดสมมุติไม่อยากซื้อตรงนี้นะแนะนำตรงนี้เลยครับสบาย ไปที่จูโน่เลยครับแต่จริงๆหมีเคยทำไกด์แล้วแหละแต่ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อบางคนไม่เห็น มาที่จูโน่นะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะมีเอา Eden Coin แรกแค่นี้ครับจบแล้ว <laughs> มันจะมีปีกแสงอะเท่มากนะครับทำเครื่องประดับซื้อแบบภาพ
想要新头饰吗？
นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ หมวกก็เท่นะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาดีๆหน่อยก็คือปีกแสงครับนี่เป็นไงสวยไหม โคตรเท่เลยประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูของได้มีปีกนกปีกอะไรเอ้ยรังนกเหรอ อ๋อ บวกไฟอันนี้สายเวทนะครับ
换新头饰吧。
เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับก็จุดหลักๆสำคัญคือตีแรงไม่แรงอยู่ที่การ์ดเฟืองอัพถูกจุดต่อไปก็เป็นอาวุธม่วงใส่ซีกขวาให้ถูกใส่ซีกซ้ายดันบวก12ให้หมด แล้วก็ใส่การ์ดด้วยครับประมาณนี้อ้าวเผื่อใครมีคำถามอะไรอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ